อ่ะ ลุยเลย
เฮ้ย
อ่ะ
อ่ะหนึ่ง
ครั้งนี้ออสการ์ตัดผมให้ป๊าป๊า
โอเคอือ
วันนี้ป๊าป๊าตัดผม
สวยโอเค
ให้ตัวเอง
เย้ โอเคอะไรล่ะลูก
<laughs> ทำอะไรกัน
ตัดผมเร็ว
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนิมินะนะคะ ไม่เจอกันนานเนาะ ก็ช่วงนี้ล็อกดาวน์ที่กรุงเทพนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยได้ไปไหน แล้วก็ไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปด้วย ออสการ์สวัสดีครับด้วย สวัสดีครับ <laughs> ตื่นเต้น วันนี้ก็อยู่บ้านนะคะ แต่ว่าเห็นพอมาตัดผมเอง ก็เลยมาถ่ายนิดนึง แล้วก็มาทักใดด้วย เพราะว่าไม่ได้เจอกันนานนะคะ สวัสดีครับ ฮัลโหล สักมาฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล เล่นกับกล้อง อ่ะ ลุยเลย
เฮ้ย
อ่ะ
อ่ะหนึ่ง
ครั้งนี้ออสการ์ตัดผมให้ป๊าป๊า
โอเคอือโอเคอ่ะป๊าป๊าตัดให้อ่ะอึ๊บอ่ะหนึ่งสองสามโอเคอ่ะอือ
คือไปตัดผมไม่ได้ก็เลยโกนออก โกน โกนออกเลย
เร็วเร็วเร็ว
<laughs> โกนออกเลย อ่ะ เดี๋ยวโกนให้
อ่ะมามาทำให้เห็นไหมนี่
อู้ กุ๊กเมา
อู
โอ้
้
โซเฟียอือ
อืม
Magst du?
โอเคโอเคครับ
Okay.
อืมเย้
Nochmal. ป้าป้าใส่ถุงพลาสติก ถุงขยะ
ชื่อ
One, two, three, four, five. หัวเนยเป็นไง <laughs> เป็นไงบ้าง
ไปตัดผมสั้นไง
ช่วงนี้เป็นไงบ้าง สบายดีไหม
สบายดีครับว้าย
มาทัก มาทักทายทุกคนหน่อย เพราะว่าช่วงนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เพราะว่าช่วงนี้ไม่ค่อยได้ลงคลิปเนาะ ก็คือว่าอยู่แต่บ้านแล้วก็คิดถึงครอบครัวด้วยนะคะ
ใช่
ก็เลยแบบว่ามัน มันอารมณ์ไม่เข้าที่จะทำแบบคลิปเฮฮาอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเราก็อยู่กันดีนะคะ ก็ส่วนใหญ่ก็อยู่ที่บ้านนะเนาะ เพื่อแบบว่ามันไม่ติดโควิดอะไรเงี้ย ช่วงนี้สถานการณ์ก็ค่อนข้างแย่หน่อยเนาะใช่ไหม
ใช
ห่ลายคนก็ไม่ค่อย
ไม่สบาย
ไม่ค่อยดีไม่สบายตกงาน
ไม่สบายทั้งเรื่อง ตังค์ทั้งเรื่อง
เออหลายหลายหลายอย่างมากเลยแล้วก็มีนาก็เป็นห่วงทุกคนแล้วก็มีนาก็ไม่ค่อยแบบเฮฮาอารมณ์ดีเท่าไหร่นะเนอะเออก็เลยแบบว่าไม่ค่อยได้ลงคลิปแต่ว่ายังอยู่เหมือนเดิมนะคะก็เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยๆเดี๋ยวรอสถานการณ์ดีขึ้นหน่อยแล้วก็กลับมาแบบทำทำปกติหวัดดีครับหวัดดีครับทุกคนด้วยหวัดดีครับ
อะไรทุกอย่าง
เอฟ ซี ด้วยลูกมีหลายคนนะคะก็ถามถึงน้องออสว่าออสเป็นไงบ้างแล้ว เป็นไงบ้างแล้วน้องออสเป็นไงบ้างแล้วครับสบายดีไหมครับคือคุณพ่ออยากจะตัดผมออสมากเลยเพราะว่าคุณพ่อกลัวว่ามันจะเข้าตาแต่น้องออสไม่ค่อยยอมก็เลยอยากจะให้น้องออสมาดูป๊าป๊าโกนหัวเพื่อเขาจะได้มีอารมณ์มาโกนหัวตามเลยจริงไหม มีอารมณ์ยังอารมณ์ขึ้นยัง <laughs> นี่มันเด็กมัธยมที่โดนแบบว่าโดนอะไรนะโดนโกนหัวเนาะ นี่มันยังไม่เสร็จ
ก็ต้อง
เดี๋ยว
ช่วยอ่าเราทำทำนะ
จ้าเดี๋ยวตัดให้ครับ ออสการ์อยากเหมือนป๊าป๊าไหม
โอเค
ออสการ์อยากเหมือนป๊าป๊าไหม อืม
ตัดป๊าป๊านี่ เลย
เอออยากจะตัดผมออก
ไม่สบาย
ไม่อยากไม่อยากรอเหมือนป๊าป๊าเหรอ
ครับครับโอเค
ป๊าป๊ามาดูกล้องหน่อย
ออสการ์คุกเด้
รอจังเลยอ่ะ
ออสการ์คุกเด้ป้าป้า อะไร ตัดผมไปป้าป้าด้วยครับ ฮะ ครับ
ออสการ์ทิ้งนมให้หน่อย ทิ้งเลยครับ ขอบคุณครับ ออสการ์ออสการ์ทิ้งอันนี้ด้วยหน่อยทิ้งอันนี้ให้หน่อยครับ ขอบคุณครับ โอเควันนี้ ก็มีแค่นี้นะคะเอ้ยไม่เห็นด้วยเลย ไม่เห็นคนหล่อเลยฝีมือของเมีย ก็
ครับ
ได้ประมาณแค่นี้นะคะแต่ว่าช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ไปไหนเนาะก็ไม่มีใครเห็นนะไม่มีใครแคร์ด้วยไปข้างนอกก็ใส่แต่หน้ากากมัน นั่นแหละคือไม่มีอะไรนะคะ เนาะออสการ์อยากจะพูดอะไรไหมครับ โอเค ออสการ์กินขาไก่ครับไม่เอาไม่เปิดตา ไม่เปิดตา อ่ะ ไม่เอาบิน ถ้าวันนี้ก็มีแค่คลิปสั้นๆนะคะ ที่เราแบบมีกิจกรรมอยู่บ้านนี่เลยนะคะ แต่ว่าช่วงนี้ถ้าไม่ได้อัพคลิปแบบเป็นเวลาปกติบ่อยมากนะคะ ก็ก็เข้าเข้าใจกันเนาะเพราะว่าอยู่แต่บ้าน แล้วก็คิดถึงครอบครัวคือแบบว่ามันมันไม่มีอารมณ์ที่แบบอยากจะถ่ายคลิปสักมากเท่าไหร่นะคะ ถ้าจะมีก็จะอัปเดตเรื่อยๆนะคะ แล้วก็จะลงรูปที่ Facebook ซะมากกว่านะคะ ถ้ายังไม่ได้ถ้าใครยังไม่ได้ติดตามที่เฟซก็เข้ามาที่เฟซได้นะคะ MiniMina ไทยแลนด์ MiniMina ไทยแลนด์นะคะ เพราะว่าช่วงนี้ก็จะมี story บ้างอะไรงี้บ้างที่แบบว่ามาลงแบบความน่ารักของน้องออส ช่วงนี้น้องออสชอบเต้น ใช่ไหมครับ ชอบเต้น happy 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 สวัสดีนะคะ มีนาขอลากันแล้วกันนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายป๊าป๊าบ๊ายบายด้วยไหม โอ้ ปักเต็มไปหมดเลย
ครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ บ๊ายบายแม่ บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ โอ้จุ๊บจุ๊บ
จิ๊บ
บ๊ายบาย
love love หง่า love love
Love love
love love
mini heart
mini heart ลูกครับครับ
ยังไง mini heart
mini heart
mini heart มีไหมไม่มีไม่เต้นบ๊ายบาย